ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมช่างใหญ่ครับ
เพราะว่า ดูแล้วสวยงามก็เลยอยากจะมาลองสักครั้ง
ใครแนะนำมาครับเนี่ย
พี่ค่ะ
เป็นคนเชื่อคนง่ายเหรอครับ
ใช่ เราก็ไว้ใจช่างเพราะว่าดูแล้วก็คิดว่าประสบการณ์คงจะเยอะมากแล้วถึงได้เป็นอาจารย์
ครับ
มั่นใจค่ะ
ครับลูกค้าชื่อคนอะไร
ต่อยค่ะ
มาจากที่ไหน
กรุงเทพค่ะ
ดูรูปทรง ความทุยพอไหม
พอค่ะ
ยิ่งใดยิ่งทุยยิ่งเซ็ตยิ่งทุยใช่ไหม
ใช่
ดูแลง่าย
ค่ะ
มาลูกค้าอยู่ที่ไหน มาจากไหนนะ
ที่ แถว แถวอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรรัชดา
แถวราชดาไม่มีร้านเสริมสวยตัดผมนะครับ
มีค่ะ
ทำไมไม่ตัดอ่ะ
แต่แต่เขารุ่นเกินตัดตัดแล้วแบบผมเรา
รุ่นเกิน
จะไม่ได้
จะไม่ค่อยเข้าทรงถ้ามันจะชี้ไปชี้มาใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็คือ
ใช่
ก็เลยเปลี่ยนตรงนี้เลย
ก็เลยลองมาดู
ครับ
ก็ ช่างที่บ้านก็ตัดให้ทรงนี้แหละแต่ว่าลักษณะออกมาปลายผมจะชี้ เพราะผมเราอาจจะหนาไม่เท่ากันเขาบอก
ก็คือผมลูกค้าอยากส่งนะ
ก็ ค่ะ นั่นแหละก็เลยนั่นแต่ว่าอันนี้ตัดออกมาแล้วดูเป็นพุ่มไม่ชี้
ครับ ครับ
ค่ะ
เขารู้เขาส่งง่าย
เข้ารูปผสมได้
ปกติลูกค้าเป็นพิธีกรด้วยนะ
เปล่าค่ะ
พูดเก่งนะ
พูดไม่เก่ง
ขี้แมลงวันที่ปาก ขอสักเพลงได้ไหม
<laughs> ได้
จัดเลยจัดเลย
<laughs> ไม่ได้ร้องนานแล้วค่ะพอละ
ครับ เชิญเลยเอา
นะ
ร้องแล้วเหรอ
ร้องละ
โอเคฝากแล้วก็แชร์ด้วยก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับจุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับถ้าออกประตู 3 จะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะ ตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟ